มาดูช้างน้อยทำอะไรอยู่ กำลัง ไปทักทายรถถังนะครับชายใหญ่หญิงเล็ก ทักทายรถถัง สองพี่น้องนะครับ ถังก็โชว์พาวนะครับเดินไปเดินมา โชว์พาวแล้วเดินไปเดินมา นี่คือบรรยากาศหลังจากกินนมอิ่มนะ กินนมอิ่มนะครับก็จะประมาณนี้ โชว์พาว ปึ้ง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  เอาวางแตะกันเอาวางแตะกันเอาวางแตะกันไหม เล่นน้ำไหมเล่นน้ำไหม ถังถัง ถัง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  เนี่ยครับ เอางวงเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่เอามาเล่นนะครับ ตามภาษาช้างน้อย เกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่เกี่ยวนั่นเกี่ยวไปเกี่ยวมา ตามภาษาช้างน้อยนะครับ ก็เดินเล่นกันนะ เวลาหิวเขาก็จะ กินนมแม่นะครับบางที เข้าผิดข้างก็จะร้องโวยวายเนาะ อิ่มแล้วเขาก็จะ รีแลกซ์ของเขาประมาณนี้ฮะ ตามภาษาช้างน้อยนะครับ